สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็พาทุกคนนะคะมาอัปเดตห้าง Terminal 21 Pattaya ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะสวยๆของบริเวณภายในห้าง Terminal 21 Pattaya นะคะ สวยงามค่ะ แต่ละชั้นก็จะสวยๆนะคะ จะเป็นชั้น เกรดของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นของอิตาลี เป็นของฝรั่งเศส เป็นของอังกฤษนะคะ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะกว้างใหญ่สวยงามมากๆ พัทยาเราน่าอยู่นะคะ ห้างสรรพสินค้าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละห้างก็ทันสมัยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปมุมพักผ่อน อันนี้ก็เป็นเรือกอนโดล่าค่ะ ก็จะมีจำลองแบบนี้ให้เราเห็นนะคะ เป็นห้างที่ทันสมัยนะคะที่สุดในย่านเอเชียของเรานะคะ ก็ สวยงามค่ะ ประเทศไทยเราสวยนะคะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆเจริญมากๆค่ะ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของกรุงเทพแล้วก็พัทยา โดยเฉพาะ Terminal นะคะเซ็นทรัล Terminal 21 นะคะ ทั่วทุกภาคเลยก็จะสวยมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะ หญิงเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ก็ดูบรรยากาศสวยๆวันนี้นะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะคิดถึงบ้านนะคะ แล้วก็ได้ ชมบรรยากาศสวยๆนะของห้างบ้านเมืองเรานะคะ สวยงามทันสมัยมากๆค่ะ ต่างประเทศสู้เราไม่ได้นะคะ มีหลายๆห้างที่ เมืองไทยเราคือ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ทันสมัยมากๆค่ะ ต่างประเทศเขาก็จะเป็นห้างเป็นแบบเป็นช็อปเป็นช็อปนะคะ แบรนด์โน้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เหมือนบ้านเราก็คือจะมีร้านอาหารมี ข้างในนะเป็นร้านอาหารสวยๆ เป็นที่นั่งสวยๆนะคะ เป็นร้านไอติมร้านคาเฟ่อะไรต่างๆ รวมถึงโรงหนังบ้านเราก็สะดวกสบายทันสมัยนะคะ ห้องน้ำก็ทันสมัยมากๆนะคะ เป็นแบบ ทันสมัยค่ะ มีน้ำร้อนน้ำอันนี้นะคะ น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำเย็น เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ สวยงาม หญิงไม่รู้จะบรรยายอะไรค่ะ ก็เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ที่เราสามารถ ดูได้ก็จะมีโรงหนังทันสมัยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาเที่ยวค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะทุกคนนะคะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นบนสุดนะคะ ก็จะเป็นโรงหนังค่ะ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กนะคะ อันนี้โรงหนังก็จะมี ขายของนะแบบนี้ค่ะ เราก็ซื้อขนมซื้อน้ำเข้าไปกินนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบลักษณะ มีที่นั่งกว้างขวางมากๆค่ะในบริเวณ ก่อนเข้าโรงหนังเราสามารถ มานั่งพักผ่อนเล่นโทรศัพท์ก่อนเข้าโรงหนังก็ได้ค่ะถ้าเกิดเราไม่อยากรอข้างนอกนะคะข้างในก็จะมีที่ให้เรานั่งรอดูหนังเสร็จแล้วเราก็ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกค่ะสวยๆนะคะ อากาศดีดีค่ะเราก็มานั่งตัดคลิปนะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น สะพานจำลองค่ะ นะสะพานจำลอง สะพานโกลเด้นเกตค่ะ น่าจะเป็นสะพานของอเมริกานะคะอันนี้ นะคะ ใช่ไหมน่าจะเป็นโกลเด้นเกตนะคะถ้าจำไม่ผิด นะบรรยากาศสวยสวยสวยค่ะแล้วก็ มีความสะดวกสบายมากๆนะคะบันไดเลื่อนสูงมากๆแล้วก็ซ้อนไปซ้อนมาห้องน้ำสะอาดสะอ้านอันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ในโซนประเทศญี่ปุ่นค่ะก็เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ จะมีร้านสวยๆหลายๆร้านนะคะร้านนี้ก็จะเป็น เราออกแบบเองได้เกี่ยวกับรูปแบบต่างๆที่เราต้องการใส่หมอนเอาตัว หนังสือใส่หมวกนะแล้วแต่เรานะคะ390 590ก็แล้วแต่เรานะคะบันไดเลื่อนสวยๆ นะคะ ความสูงสูงชันมากๆเลยนะคะทุกคนนะก็อย่าปล่อยลูกหลานไว้คนเดียวเวลาไป ลงถ้าจะลงฝั่งนี้นะคะก็ต้องอยู่ในความดูแลผู้ปกครองนะคะ เกิดว่าอันนี้เพราะว่าความสูงมันสูงมากๆนะถ้าเกิดว่ากลิ้งลงนี่ก็คือ โอ้แย่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะถ้าเกิดว่ามีบุตรหลานที่จะเอาลงฝั่งนี้นะคะ ทางที่ดีก็มันมีบันไดเลื่อนหลายบันไดนะคะทุกคนก็ดูแลบุตรหลานนะคะก็ให้อยู่ในความดูแลของเรานะแล้วก็ต่อให้เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ประมาทนะคะเพราะว่าความสูงสูงมากๆนะคะจับราวบันไดดีๆค่ะ เนี่ยค่ะห้าง Terminal 21 ข้างนอกเขาก็จะมีเนี่ยค่ะจัดต้นคริสต์มาสสวยๆนะคะแล้วก็จะมีเครื่องบินจำลองนะเป็น Terminal Airline นะคะ Terminal 21 Airline นะคะ นี่บรรยากาศนะคะพัทยาเหนือค่ะ นะคะก็จะมีหาดจำลองนะคะตรงนี้ก็ โค้ง ปลาโลมานะคะ อันเนี้ยโค้งปลาโลมา นะคะแยกดุสิตธานีนะคะตรงนี้แหละ สวยๆนะบริเวณหลังตรงนี้ก็จะเป็น แถวพัทยาเหนือนะคะย่านใจกลางพัทยาเหนือสวยงามมากๆค่ะอันนี้ก็โค้งปลาโลมานะคะทางไปด้านขวามือก็จะไป ท่ารถนะคะรุ่งเรืองทัวร์กลับกรุงเทพมหานครส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แยกโรงแรมดุสิตธานีด้านซ้ายมือที่มีหญ้านะคะนะรถสองแถวนะคะถ้าขึ้นจาก Terminal 21 นะคะมาที่ Walking Street ก็จะอยู่ที่ 10 บาทนะคะต่อคนต่อท่านนะคะก็ไม่แพงนะคะถือว่าไม่แพงบางครั้งเราอยากทำคลิปนะคะหรืออยากนั่งสบายๆลองเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิปสองแถวดูมั่งนอกจากว่าเรานั่งรถส่วนตัวหรือนั่งรถโดยสารอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองนั่งสองแถวถ่ายคลิปดูหรือนั่งสองแถวชมเมืองดูก็ได้ค่ะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะเอาบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากทุกคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะบรรยากาศเมืองพัทยานะคะก็มาอัปเดตนะคะในวันที่1นะคะ พฤศจิกายนนะคะ เอามาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยงามค่ะทุกคนรถติดนะคะรถเยอะมากๆเลยวันนี้ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามนะคะเดี๋ยวเราดูคลิปกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ